นานๆจะได้เห็นซุปตาสาวใหม่ดาวิกา หยุดพักจากงานแล้วมาเที่ยวพักผ่อนซะบ้าง เพราะเจ้าตัวงานรุมแน่นเอียดอยู่เสมอ ล่าสุดสาวใหม่ดาวิกาได้ควงหวานใจอย่างหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์รวมถึงครอบครัว บินไปชมซากุระสวยๆกันที่ประเทศญี่ปุ่น แถมยังมีรูปคู่หวานๆมาให้แฟนๆได้ฟินกันอีก ทั้งนี้สาวใหม่เองก็ได้โพสต์ข้อความว่า นานแล้วที่ได้พักได้เที่ยวกับครอบครัว อยากนอนทั้งวันเหมือนอดนอนมา สองเดือนที่ผ่านมาเป็นลมหลายครั้ง เข้าโรงพยาบาลนับไม่ถ้วน ฉีดยาเข้าเส้นจนไม่กลัวเข็ม จากนี้คงจะใส่ใจร่างกายอย่างจริงจัง กลับไปต้อง balance ชีวิตให้ได้และสุขภาพกายสุขภาพใจต้องแข็งแรง ทั้งนี้สาวใหม่ยังฝากถึงทุกคนอีกว่า ถ้าทำงานหนักก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย เป็นห่วงนะทุกคน